ครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามในช่องครูเปิ้ลพาเลาะ social chanail นะครับ ครับในสำหรับในคลิปนี้นะครับครูเปิ้ลจะพาทุกคนนั้นนะครับตามครูเปิ้ลนะครับมาสอนนะครับนักเรียนในระดับชั้นป .สี่ ทับหนึ่งนะครับในช่วงภาคบ่ายนี้นะครับซึ่งพวกเขาเรียนใน หัวข้อเรื่องหลักการและประโยชน์ของสหกรณ์นะครับเรามาดูกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ ครับและตอนนี้นะครับก็ครูเปิ้ลก็ให้นักเรียนได้ทำใบงานนะครับเป็น mind mapping นะครับในเรื่องของหลักการและประโยชน์ของสหกรณ์นะครับอันนี้คือเด็กชายลาเต้นะครับเป็นคนที่เขียนลายมือสวยที่สุดเลยในห้องนะครับเรามาดูลายมือของเด็กชายลาเต้นะครับอ่าไหนดูลายมือครับ อ่ะโชว์อ่ะโชว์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  นี่นะครับลายมือสวยนะครับ เขียนจากใหญ่ไปหาเล็กนะครับอ่าตอนนี้นะครับเขียนตอนแรกๆก็สวยนะครับพอตอน ท้ายๆมาก็นะครับก็ตามสภาพที่เราเห็นนะครับอ่ามาดูฝั่งผู้หญิงนะครับฝั่งผู้หญิงสวยที่สุดในห้องนะครับคนนี้นะน้ำหนักเบาที่สุดนะครับเบาที่สุดในห้องเลยน้ำหนักเบาที่สุดนะของผู้หญิงไงน้องใบเตยนะใบเตยใกล้เสร็จหรือยังเนาะ ใกล้เสร็จยัง อ่าใบเตยทำ ใบเตยทำกิจกรรมอะไรอยู่ เขินนะครับใบเตยเป็นคนที่อายนะครับแต่เรื่องกินใบเตยสู้ตายไม่แพ้ใครนะครับอ่าต่อไปมาดู น้องแพนนะครับน้องแพนนัทนิชา คนนี้นะครับอ่า อ่าโชว์โชว์ผลงานตนเองหน่อยนะครับโชว์ผลงานตนเองนี่นะครับลายมือของเขานะครับถ้าเราไม่เห็นว่าเขาใช้ปากกา ใช้มือหยิบปากกาเขียนเราคง นึกว่าแต่เขาใช้ ขาเขียนนะครับเอออ่ะเดี๋ยวเรามาดู ดูน้องคาฟูดีกว่านะดูน้องคาฟูก่อนนะเดี๋ยวตามครูเปิ้ลนะมาดูน้องคาฟูนะครับอ่าน้องคาฟู อ่าคาฟูจะเป็นลักษณะอย่างไร อ่าคาฟูเขียนถึงไหนแล้ว อ่าคาฟูก็จะพลิกไปพลิกมานะครับดูทีละตัว นะครับดูทีละตัว คาฟูเรียนเรื่องอะไร ตอบได้ไหมเรียนเรื่องอะไร ไม่รู้ไม่รู้เลย อ่านั่นแจ็คยังรู้เลยอันนี้เด็กชายแจ็คนะครับแจ็คกวีวัฒน์โค้ดพักดีนะคนนี้ก็มีช่อง YouTube นะครับชื่อแจ็คนะครับกวีวัฒน์นะครับตอนนี้ อ่ะแจ็คตอนนี้ครูให้ทำอะไรอยู่
เขียนงาน
เขียนงานเขียนอะไรงานอะไรทำอะไร
สหกรณ์ครับ
อ่าหลักการและประโยชน์ของสหกรณ์โดยแยกเป็น mind mapping อ่าไหนโชว์ผลงานให้เพื่อนๆดู นี่นะครับลายมือของแจ็คนะครับเหมือนหน้าตาเขาเลยครีนะครับอ่า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเจเดฝั่งนี้ครับไปดูเจเดกับ เอ เจ นะมาดูเจเดกับ เอ เจ ฝั่งนี้นะครับขยะ นะขยะหลังห้องอ่าเด็กชายเจเดมันมีเงินเยอะเลย อ่าเด็กชายเจเด อาจารย์ได้เงินมาจากไหนเจเด
ขายสไลด์ครับขโมยมาจากธนาคาร
ขายสไลด์ อ่า เจเดบอกว่าขายสไลด์ได้ลงทุนกี่บาท
หนึ่งร้อยแปดสิบครับ
อ่าลงทุนหนึ่งร้อยแปดสิบบาทขายได้กี่บาท
สองร้อยสิบบาท
สองร้อยสิบบาทได้
สองร้อยสิบห้า สองร้อยสิบห้าครับ
สองร้อยสิบห้าได้กำไรกี่บาท
ครับ
ลงได้กำไรกี่บาท
ไม่รู้ครับ
เออได้กำไรสามสิบกว่าบาทเจเดดีใจมากนะครับบอกว่าครูเปิ้ลอยากกินเนื้อย่าง
ก็อยาก
นะก็บอกว่าจะเลี้ยงเนื้อย่างครูเปิ้ลก็บอกว่าก็ได้เงินมาครูเปิ้ลเลยถามว่าได้เงินมาจากไหนมาจากขายสไลด์เออ
จาก
จากขายสไลด์นะลงทุนหนึ่งร้อยแปดสิบขายได้สองร้อยสิบห้าบาทนะครับก็กำไรทุกคนก็คำนวณดูเนาะอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็น
ธนาคาร
เอ เจ นะครับคนนี้นะงานการไม่ได้เรื่องเลยนะครับอ่าเนี่ยดูดูงานของเขาอ่าหมด เอ เจ โชว์งานนะโชว์งานอ่าโชว์งานขึ้นอ่านี่คือผลงานของเขานะครับหนึ่งชั่วโมงนี้นะครับได้แค่นี้นะ ลายมืออันวุ่นวายนะครับอ่านี่น้อง เอ เจ นะครับ เอ เจ อ่า ครับเราก็เห็นนะครับบรรยากาศภายในห้องเรียนนะครับเด็กๆทำกิจกรรมต่างๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูอีกคนหนึ่งนะตัวนี้อ่ามาดูน้องน้ำน้องคนนี้เสร็จแล้วอ่ะน้องน้ำในงานเสร็จหรือยัง อ่ะน้องน้ำงานเสร็จหรือยัง หิวหรือยัง นะครับคนนี้เวลาหิวแล้วจะรู้สึกว่าจะอาละวาดนะครับ อ่าจะอาละวาดเลยนะอ่ะอ่ะอ่ะส่งจูบใส่กล้องเลยอ่ะส่งจูบทำเป็นเขินนะ อ่าทำเป็นเขินอันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆห้องนะครับก็จะลักษณะนี้อ่านะครับที่เราเห็นกันนะฮะอ่า ตัวนี้หนึ่งชั่วโมงนี้นะที่เราเรียนนะครับ อ่า อ่าตอนนี้อ่ามาดู มาดูใคร อ่า ครับโอเค โอเคนะครับก็นะครับทุกๆคนคงจะเห็นความวุ่นวายแล้วก็บรรยากาศในกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ นะครับในชั่วโมงเรียนนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับครูเปิ้ลก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับในช่อง นะ YouTube ครูเปิ้ลพาเลาะ social chanail นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูเปิ้ลด้วยนะครับส่วนคลิปต่อไปครูเปิ้ลจะ คิดคอนเทนต์ทำอะไรนั้นนะครับขอให้ทุกคนนั้นได้โปรดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจครูเปิ้ลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นักเรียน bye bye กล้องหน่อยเลย bye bye อ่า